มัน เดี๋ยววันนี้ยายพินจะพามาดูวินสันด่างธรรมดากับสิงห์บุรีมันต่างกันยังไง นี่อันนี้ผู้รู้จริง อ่ะ อีกต้นนี้ธรรมดาหรือสิงห์
สิงห์บุรีทั้งสามต้นเลย
อ๋อธรรมดาไม่มี
ตอนนี้สิงห์บุรีเนี่ย
อ่ะ
ดูง่ายๆเลยนะ
อ่ะ
ตั้งแต่
อ่ะ
ดูตรงนี้ก่อน
จ้ะ มา
เนี่ยมันจะเป็นลายเสี้ยนตาลอยู่
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นวินสันเราธรรมดาเนี่ย หรือที่เขาเรียก
วินสันด่าง
วินสันด่างบราซิล หรือว่าโมร็อกโกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นด่างเหลืองด่างขาว แต่นี่จะเป็นเส้นนั่นเส้นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ต่อไปมาดูที่ใบใบที่จะชัดเจนนะใบเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นสีเหลือง หรืออาจจะเป็นสีขาว แต่ว่ามันต้องมีเม็ดอยู่ข้างใน เนี่ยเป็นเม็ดอย่างเงี้ย
อ๋อ เม็ดเขียวในเหลือง
เม็ดเขียวในเหลืองหรือในขาว แต่ส่วนมากเราจะได้ขาว ขาวจะสวย
อ๋อ
ถ้าเรามาดูตัวธรรมดาเนี่ย
อ่ะ อ่ะมา
มันไม่มีเม็ด
ใช่
เนี่ยมันจะเหลืองอย่างเดียว
อ่า
เนี่ยเหลืองอย่างเดียว
ใช่ อันนี้วินสัน
ไม่มีเม็ดใช่แล้วใบเขาก็
แบบเดียวอ๋อ
ยาวกว่าเนาะ
จะเรียวหน่อยหนึ่งตรงนี้เรียว
เดียว อ๋อ
แต่ตรงนี้มันมันจะ
อันนี้ป้อมสิงห์บุรีป้อมอ๋อ
ป้อม ใช่ ใบจะกว้าง
อันนี้มันจะคล้ายหงสาเนาะ
ใช่
คล้ายหงสา
แต่ตัวนี้ก็คือเป็นวินสันใบกล้วย
อ๋อ
ไม่มีลาย เห็นไหมเป็นการเสี้ยนเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพวกบราซิลเนี่ย เดี๋ยวให้ดู
ไม่ไม่ไม่มามา อ๋อ มันมีหลายตัว
บราซิล
มา
ใช่ เดี๋ยวไซส์ที่มันชัดๆเลยอ่ะ
นี่ล่ะ อันนี้สิงห์บุรี
เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ แต่ว่ามันยังไม่ชัดเท่าไหร่
มีกี่ตัวเนี่ยวินสันเนี่ย
มันมีหลายตัวอยู่นะ
อ๋อ ไอเราเข้าใจแต่ว่าวินสันด่างก็คือวินสันด่าง
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมันจะขึ้นกาบเหลืองใช่ไหม
อ๋อ
บางต้นจะต้นเหลืองเลยอ่ะ
อ๋อ
มันขึ้นที่กาบ
ถึงว่าที่ราคามันต่าง เพราะว่ามันต่างสายพันธุ์
ใช่ ช่างสายพันธุ์
อ๋อ อันนี้ อ้าวสวัสดีครับ
ถ้าอยุธยาอยุธยาก็เหมือนสิ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ไม่ขึ้นขาว
แต่อยุธยาถูกกว่าสิงห์บุรีไหม ราคา
ก็ใกล้เคียงกันหายากกว่าด้วย
หายากกว่าอีก
สองพันห้า
อาโก
ถ้าตัวหน้านั้นเจ็ดร้อยใช่
ดันน่ะนะ นี่อ่าเน็ตทีนี้
นี่สิงห์บุรีชัดเจน
สิงห์บุรีชัดเจนนี่มากวางจากผู้รู้จริง
จะขึ้นเม็ดหมดเลย ต้องดูเม็ดนี่เนี่ยเม็ดเนี่ยง่ายมาก
อันนี้อันนี้สิงห์บุรี
ราคา ราคา
ราคาก็ค่าในเว็บไซต์เนี่ยถ้าสีอย่างนี้นะ ออกสีขาวๆอย่างเงี้ยแรกๆก็หมื่นกว่า
หมื่นฝ่า
แต่ที่
ถ้า
ร้านเนี่ยขายไม่ไม่ถึง โอเค
โอเค
สวนสุขพันไม้
เอาไป
สวนสุขพันไม้นะครับท่านผู้ชม
เอาเลย
แล้ว
ว่าไป
เพจสวนสุขพันไม้เข้ามาเลยร้านนี้ใจดีจริง
ที่บ้านจะต้นใหญ่มาก
จ้ะและซื้อไม้ตรงปกนะร้านนี้ไม่ต้องกลัวว่าไม่ตรงปก
ถ้าไม่ใช่เอามาคืน
ไม่ใช่เอามาคืนรับประกันส่วนนี้
อืมแถมเงินให้ด้วย
แถมเงินให้ด้วย ว้าว เอาเงินที่แถมมาใช้ก่อนได้ไหม
นะครับผม
วินสันสิงห์บุรี
วินสันสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
หรือมั่งมั่งมีสินที่เขาเรียกชื่อกันนั่นแหละ
อ๋อชื่อมั่งมีสินอะไรนะ
มั่งมีสิน
มั่งมีสินนี่กับวินสันสิงห์นี่ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อ๋อ
ตัวเดียวกัน
เข้ามาได้เดี๋ยวอยู่หลังสวนสัตว์สระแก้ง
ใบเนี่ยจะยิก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 เงี้ย
อ๋อ
เห็นไหม ยิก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 เนี่ยใบเขาแต่ว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้
สุขสันต์พันไม้ ลพบุรี
มันมันจะไม่เป็นอย่างนี้หมดทั้งต้น
สวนสุขพันไม้ลพบุรี
สวนสุขพันไม้ลพบุรี
จ้ะ และอโกนิมาอันนี้ชื่ออะไรอะ
อันนี้ boxing หรือว่ารวยเก้าชั้น
บ็อกซิ่ง รวยเก้าชั้นแพงไหมอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ก็สองพันห้า
สองพันห้าโห
แต่ตอนนี้เขาเก็บแล้วนี่เขาซื้อแล้วนี่เขาจ่ายเงินอยู่เนี่ย
ยกสามคนมั้ง เนี่ย ไปแล้ว
ไปแล้วไอ้นู้นข้างหน้าไปแล้วครับตอนนี้ยังตอนนี้ว่าจะไปประกวด
อ๋อ ตอนนี้ยัง วันเดือนหน้า
วัดเกาะ
วัดเกาะ
ใช่
ที่เขาโฆษณาเราเมื่อกี้มีโอกาสเดี๋ยวจะไปจ้าวัดเกาะอ่ะ เพราะไม่ไกลกันเกินไปเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปหา ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้ก็น่าจะเอาแชมป์ไปเลยดีกว่ามั้ง
ลูกค้าหรือเอฟ ซี มานี่ปักหมุดมาได้เลยนะครับ
มาได้เลยครับ
ปักหมุดสวนสุข
สวนผู้พัน
ในเฟซหรือใน Google ก็ขึ้นเหมือนกัน
นั่นแหละ
กันสวน
สวนสุขพันไม้
สวนสุขพันไม้นะครับผม
สวนสุขพันไม้
ฮะ
หรือเบอร์โทรก็มีนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ แปด
ละลายซับของจริง
แปดร้อยอ่ะ
และอีนี้โชคอุ้ยโชคอันนี้สีสนิมเลยนะเนี่ย
กำไรร้อยเดียว
สีสนิม
คือของง่ายๆ
เดี๋ยวโชคเก้าชั้น
อ๋อ ใบมันไหม้เนาะเสียดาย
ใบไม้ซะด้วย
เก้าร้อยเดียวแปดร้อยถ้ายัง
สวยจริงนะเนี่ยเนาะ
ตัวเนี้ย
สวยทุกต้นเลย
แปดสิบบาทแต่ที่เขาร้อยกว่านะคนเดียวกัน ที่อื่นร้อยกว่าแต่ถ้าเอาเล็กก็แปดสิบถ้าเอาที่ใหญ่ก็แปด
ถ้าถ้าไซส์ๆอย่างนี้เท่าไหร่นะ
โชคเก้าชั้น
อันนั้นก็มีอยู่แปดสิบบาท
แปดสิบบาทกระถางนึงอ่ะ
ใช่นี่เป็นกอเลยก็มี
โอ้ โห
ครับผม
กอเลย
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท แต่ว่ามันขึ้นกับชนิดนั่นแหละ
ใช่ใช่มันมีแล้วแต่ชื่อเนาะ
ถ้าเลกาซี่นี่ก็ร้อยกว่า
อ๋อ
ไปไปร้านไปร้านนู้นเลยนะ
ป่ะป่ะป่ะ
ต้อง
สามต้น
เอารถมานี่หรือว่าลากไปนู่นเอานี่หกต้น
ยกไปดิ เอยยกมานี่
แล้วเดี๋ยวถามนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้ชื่ออะไรอะมองตั้งแต่วันนั้นมาไม่ไม่
ตัวนี้ใช่ไหม
จ้ะ
โหรามหาเพตาเจ้าแห่งโหรา เมื่อก่อนต้นละเป็นล้าน
ที่ ที่บ้านมีไอ้ยักษ์อยู่ต้นหนึ่งโหราด่างเผือกอะ
อันนี้โหรามหาเพตา
อ๋อโหรามหาเพตาใช่เห็นจะถ่ายรูปตั้งแต่วันนั้นมาก่อนราคาเป็นล้าน ใหญ่จริงพอกับไอ้ยักษ์ที่บ้านเลย
โหรามหาเพตาจุดๆๆนะครับเพราะชื่อยาวมากเลยจ้าเอ๋
โหรามหาเพตายักษ์
ต้นเป็นล้านเลยนะครับ
ใช่ลองไปเปิดเน็ตดูดิ
ใช่ เมื่อวันเกาะเมื่อวานเห็นใครลงอยู่ในในในไม้ด่างอะ
รูปใบจะเป็นการห่อห่อ
อันนี้ไม่ได้ด่างใช่ไหมเนี่ย
ไม่ด่างไอ้โหราตัวนี้ไม่มีด่าง
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดมีด่างขึ้นมาน่าจะขึ้นมาล้านอีกนะ
ยังไม่ต้องใส่ได้ครับเพราะว่า
สวยจริงปะ
สวยมากๆ
รอลูก
สวยมากไปแล้วเราเดินออกไปเรื่อยๆเนาะ เดินตามออกมาโทษโทษขอโทษนะจ๊ะ อ่ะไป
ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยเลยไหม ห้าร้อยเลย มาเลยได้ไม่ต้องทอน
โชคเก้าชั้นเนี่ยเยอะมากเลยแต่สวยๆจ้ะ
เจ็ดต้น
แต่ต้นเล็กยังร้านนี้ต้นเล็กไม่มีเนาะ อันนี้อยู่กับสวนสุขพันไม้จ้ะ ปะ
ครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้สวนสุขพันไม้เจ้าของใจดีมาก
เดี๋ยวต้องไปจากตรงนี้กลับมานี่เลยนะใช่ไหมมาที่นี่จุดเดียวเลยนะ
ฮะ
ครับผม
และอีนี้ชื่ออะไรอ่ะ มันมีชื่อ
อันนี้ โชคเก้าชั้น ดำ
ดำ
ใช่
อืม
นี่ยกมาแล้ว
อ่า
โชคเก้าชั้นดำ
โชคเก้าชั้นดำโหกระถางนี้เท่าไหร่อะขนาดเนี้ย
เมาแล้วครับเนี่ยครับ
เหมาแล้วเนี่ยสามต้นเนี่ยแล้วกองหนึ่งเหมาแล้ว
เอาแล้ว
เมาแล้วกอง
ขายถูก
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 จริงร้านนี้ขายถูกจริง
จริง
อันนี้เนี่ยที่พินมาขนไม้อยู่เมื่อก่อนเนี้ยขนไปประจำเนี่ย
แค่นี้ เก็บต้น
ถ้าเจอแล้วต้องรีบซื้อ
ซื้อหกต้นแถมต้น
แถม เจอต้นไม้ถ้าถูกใจเราต้องรีบซื้อแล้วอย่าผัดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาเดี๋ยวคนอื่นถูกใจก่อนเอาไปใช่ไหมอย่างที่บอกอ่ะ
หมด หมดถูกต้อง
อ่าถ้าเห็นปุ๊บเจอต้องต้องจอดจอดแล้วจับจับแล้วจองเลยไม่งั้นอด
เมื่อวานไปขายที่วัดพระนอน ทับทิมด่าง บัลลังก์ทับทิมนะ เขาแย่งกันสองคนอีกคนนึงไม่ยอมวางเดี๋ยวตามมาเอาที่นี่อีกต้นหนึ่งตะกี้เลยบอกโอ้ยไม่ต้องแย่งกันไปที่บ้านมึง
ไหนหน้าตาเป็นไงทับทิมด่าง
มันทับทิม
อ๋อต้นที่ประกวดวันนั้นเด้
นี่บัลลังก์ทับทิมเนี่ย
วันนั้นได้รางวัลใช่ไหมใช่ต้นได้รางวัลป่ะ
ไม่ตรงนั้นเลกาซี่
อ๋อเลยกะสิ
ตัวนี้บัลลังก์ทับทิมแต่ว่าตัวนี้ไม่ด่างมากด่างมากเลยไปตั้งไว้ตรงโน้นออกสีชมพูแต่ที่บ้านเนี่ยจะมีชมพูข้างหนึ่ง
นี่บัลลังก์ทับทิม อ๋อ
เขียวข้างแปดร้อย
ราคา แปดร้อย ด่างอันเนี้ย
ถ้าไม่ด่างเนี่ยสวนหลวงอะพันห้า
เหรอ
แต่ถ้าด่างเนี่ย เออเสียเป็นรถขายสามพันห้า
แล้วอีนี้ลายเส้นใช่บัลลังก์ทับทิมไหม
ใช่ตัวเดียวกัน
อ๋อไม้ที่มันมีราคาแพงสีสันกระดูกมันจะได้เนาะมันได้กระดูกได้อะไรหมดเลยเนาะ สวยจริง ป่ะรักกี้กาย ป่ะกลับเราไปหากาแฟกินกัน โอ้ เดี๋ยวไปหาเสียเอก่อน
เออเขาคุยโม้อยู่นะ
กี่โมงละ พอเราออกมาเสียเอชังเพลงอีกแล้วยศวรรณพันไม้มาตั้งร้านหรือเปล่าวันนี้ไม่ได้มา เดี๋ยวขอถ่ายมังกรทองให้ชัดอีกทีทีอันนี้โชคเก้าชั้นมังกรทองเมื่อกี้เพลงดังเลยไม่ได้ถ่ายนะสวยมากขออนุญาตถ่ายอีกรอบนึงนะ นี่มังกรทองปะแดดไม่แรงไอ้แดดแรง
แพงๆนะครับใครที่ชอบไม้แรแล้วมีกำลังซื้อนะครับร้านหลักนะครับร้าน